สวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ สัปดาห์สุดท้ายปลายเดือนมกราคม 2566 ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ คนวันจันทร์เป็นยังไง มีเรื่องให้เดินทางหรือเปล่า อยากรู้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท โทรคุย 20 นาที 299 บาท ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี มีเรื่องให้เดินทาง เดินทางไปไหน คนวันจันทร์ เดินทางไปไหน เดินทางไปทำอะไรคะ ติดต่อสื่อสารประสานงาน บางคนเดินทางท่องเที่ยว บางคนไปเดินป่าขึ้นเขา บางคนไปเที่ยวชายทะเล บางคนมีเกณฑ์วางแผนจะไปเมืองนอกเมืองนา หรือบางคนติดต่อการค้าธุรกิจกับต่างประเทศ หรือบางคนติดต่อหน่วยงานราชการสำเร็จ ในช่วงนี้ความเป็นผู้นำ ความอยาก ความทะเยอทะยาน ความกระตือรือร้นดี ช่วงเนี้ยคนวันจันทร์มีเลือดนักสู้ มีความกระตือรือร้น ฉันไม่กลัว ฉันพร้อมที่จะลุยจะสู้ เห็นไหม อัศวินขี่ม้าถือดาบทวนกระแสลม รู้ว่ามีอุปสรรค รู้ว่ามันไม่ง่าย หรือบางครั้งมีแรงเสียดทาน มีคนทัดทาน มีคนไม่เห็นด้วย แต่คุณก็พร้อมที่จะพิสูจน์ นั่นคือข้อที่ดี มีความเป็นผู้นำ มั่นอกมั่นใจ กล้าได้กล้าเสีย กล้าตัดสินใจ ลุยไปเลย แต่อาจารย์ก็ต้องบอกนะว่า สิ่งที่มันมีข้อดีมันก็มีข้อเสีย บางครั้งมั่นใจในตัวเองมากเกินไปก็ไม่ดี บางครั้งใจร้อนมากไปก็ไม่ดี จะบ้าพลังอย่างเดียวหรอ บางทีก็ต้องดูนะ จังหวะไหนควรจะเดินเกมรุก จังหวะไหนควรจะตั้งรับ ข้อเสียของไพ่ใบนี้คือ ความใจร้อนมุทะลุวู่วาม เพราะบางครั้งมันจะนำปัญหาและความขัดแย้งมาให้ ระวังความใจร้อนความวู่วามนะ อัศวินดาบเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแต่บางครั้งต้องใจเย็นๆ แล้วเหมือนจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วงนี้อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้มีสีผู้มีอิทธิพลนักการเมืองหรือชาวต่างชาติ ใครวางแผนจะยื่นวีซ่าจะไปต่างประเทศก็ยื่นได้เลย แต่ใจเย็นๆหน่อย ทำเอกสารให้มันรอบคอบจะได้ไม่ผิดพลาดจะได้ไม่ไปหลายรอบนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของ คนที่จะสอบได้สอบติดสอบผ่านสอบราชการได้ อีกประเด็นหนึ่งบางคนที่กำลังรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งถ้าชีวิตที่ยังเป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการออกไปตามหาสิ่งที่เราต้องการซะทุกวันนี้ชีวิตไม่ได้แย่แต่บางคนอยากหาอะไรบางอย่างบางคนอยากสอบราชการบางคนอยากไปต่างประเทศบางคนอยากทำธุรกิจส่วนตัวทำเลยการเงินดีไม่มีปัญหาสัญลักษณ์ของไพ่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยเงินดีเงินคล่องตัวเป็นไพ่ที่ถึงแม้ว่าจะเก็บเงินไม่อยู่แต่ก็ยังใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยได้อยู่แล้วก็มันเป็นไพ่ที่หมุนเงินค่อนข้างเก่งดังนั้นเนี่ยสบายๆไม่ต้องรีบร้อนแต่ช่วงนี้เรามาระวังเรื่องเสียเงินขับรถขับราอย่าใจร้อนไปเฉี่ยวไปชนเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวอีกได้จ่ายค่าปรับอย่างเงี้ยได้เสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องเงินนะคะเลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคือเลข4และเลข8สีมงคลคือสีแดงเน้นไปเลยนะว่าสีแดงเพราะว่าไพ่สีแดงช่วงนี้ให้โชคให้ลาภค่อนข้างโดดเด่นเป็นสีแห่งพลังงานคนโสด คนโสดมีเกณฑ์ได้คู่อุปถัมภ์อาจจะเป็นคนที่มีอายุแก่กว่าหรือมีวุฒิความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงจะเป็นคนไทยจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ทั้งหมดแต่อย่าใจร้อนคำว่าอย่าใจร้อนหมายถึงว่าบางคนเนี่ยมีเข้ามาแต่มาไวไปไวมาแป๊บๆอ้าวไปซะละมาแป๊บๆอ้าวยังไม่ทันอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยดูดีๆใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับคนที่มีคู่แล้วถามคำเดียวใช่หรือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่หันหลังให้กันไปเลยไม่ต้องเสียเวลาต้องกล้าที่จะตัดสินใจนะคนวันจันทร์นะเพราะว่าความหมายของไพ่ใบนี้ถ้ามีปากมีเสียงกันมันอาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือหรือบางคนใจร้อนอารมณ์ร้อนหัวร้อนมันยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ความมุทะลุวู่วามถามก่อนเลยคนที่คบอยู่คนที่เป็นแฟนกันอยู่ใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่ก็ใจเย็นๆลงกว่านี้นิดนึงนะจะบ้าอำนาจจะเอาแต่ใจตัวเองทุกอย่างไม่ได้ต้องระมัดระวังส่วนในเรื่องของสุขภาพ อย่างแรกก็คือเรื่องอุบัติเหตุนี่แหละ ถึงแม้ว่ามันไม่ส่งผลกระทบอะไรร้ายแรงแต่การขับรถมันเฉี่ยวมันชนเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนต้องระมัดระวังเรื่องที่2ความเครียดไมเกรนเส้นเลือดในสมองปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดในสมองเนี่ยค่อนข้างต้องกังวลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลตัวเองดีๆอย่าโกรธนะอย่าเครียดนะทำตามคำแนะนำกันละกันไหว้ขอพรรัชกาลที่5เสริมดวงได้ช่วงนี้อย่าหยุดนิ่งอย่าอยู่กับที่เดินทางบ่อยๆการแก้เคล็ดเสริมดวงช่วงนี้ก็คืออย่าอยู่กับที่แล้วทุกอย่างจะดีนะใครสนใจจุดเทียนมงคลครอบจักรวาลอาจารย์ทำพิธี31มกราคมชุดละ199 บาทติดต่อเพจ Facebook Somma Taro กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ